สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาอธิบายเกี่ยวกับโค้ดใน Shopee Live 50% 30% หรือว่า Shopee Video นะคะ ที่ว่าโค้ดลด 30% ลด 100 บาท โค้ดตรงนี้เนี่ยใครเป็นคนออกนะคะ Shopee ออก แล้วร้านค้าเนี่ยหรือว่าผู้ที่ขึ้นไลฟ์เนี่ยถูกหักส่วนนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ เนื่องจากว่ามีคนถามหมูมาเยอะมากว่าโค้ดลดที่แบบเป็นโค้ดพิเศษของ Shopee อันเนี้ยเราถูกหักไหมนะคะ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลย โค้ดใน Shopee จะมี 2 แบบก็คือโค้ดที่เป็นโค้ดลดร้านค้าออกโดยร้านค้าที่ร้านค้าเนี่ยทำโค้ดเองขึ้นมาผ่านเมนู Marketing Center ว่าร้านเนี่ยต้องการออกโค้ดส่วนลดเท่าไหร่กับสินค้าไหน ตรงเนี้ยร้านค้านะคะจะถูกหักตามมูลค่าส่วนลดที่ร้านค้าได้ออกมา แต่ถ้าเป็นโค้ดของ Shopee ที่ออกโดย Shopee เช่น ที่เป็นเมนูแรกที่เราไปเก็บเมนูรวมโค้ดของเขาไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่งฟรี โค้ดคืน coin 30% สำหรับร้านเข้าแถบเหลือง coin cashback ใดๆที่ออกโดย Shopee หรือแม้กระทั่ง Shopee Live 50% 30% Shopee Video เช่นเดียวกัน 30% ลด100 25% ลด 120 ทุกโค้ดที่ออกโดย Shopee Shopee เป็นคนออก ร้านจะไม่ถูกหักนะคะ ร้านจะถูกหักเฉพาะส่วนลดร้านค้าที่ออกโดยร้านค้าเอง ตรงนี้เพื่อนๆแบบเห็นภาพเนาะ ยกตัวอย่าง ขอเป็นตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 1 สมมติว่าหมูทำการขึ้นไลฟ์ขายของ ยกตัวอย่างนะว่าหมูขายสินค้านี้ในราคา 200 บาท หมูขึ้นไลฟ์เลย ขายสินค้านี้ราคา 200 บาทผ่านหน้าไลฟ์ แล้วหมูเนี่ยให้ลูกค้าใช้โค้ด 50% ในการเป็นส่วนลดเนาะ ถ้าในมุมมองของผู้ซื้อก็คือราคาสินค้าอันนี้ 200 บาทใช้ 50% ลดไป100 ลูกค้าจะจ่ายค่าสินค้านี้ในราคา 100 บาท หมูขอคิดเป็นตัวเลขกลมๆเนาะ ลูกค้าจะจ่ายในราคา 100 บาท แบบขอคิดตัวเลขที่ยังไม่รวมค่าส่งอื่นๆ ใดๆ เป็นกลมๆ ให้เพื่อนๆเห็นภาพ ลูกค้าจ่ายในราคา 100 บาทใช่ไหมคะ แต่ว่าในมุมมองของร้านค้าก็คือเราขาย 200 เราก็ได้ 200 เพราะว่าโค้ด 50% ที่ Shopee ให้ลูกค้าใช้เนี่ยลด100ตรงเนี้ย Shopee ไม่ได้หักร้านค้า เพราะว่า Shopee เป็นคนออกโค้ดให้กับร้านค้านั่นเอง ร้านค้าก็จะยังได้สินค้านี้ในราคา 200 บาทอยู่เหมือนเดิม ยังไม่รวมแบบหักค่าธรรมเนียมอื่นๆนะคะ อันนี้พูดถึงตัวเลขกลมๆ แบบยังไม่รวมหักอย่างอื่นนะ อันนี้คือตัวอย่างที่ 1 นะคะ ตัวอย่างที่ 2 สินค้ารายการเดิม 200 บาทเหมือนเดิม แต่คราวนี้หมูที่เป็นร้านค้าเนี่ยทำการออกโค้ดลดร้านค้าออกมา ว่าหมูเนี่ยทำโค้ดลดออกมาคือหมูจะ ลดสินค้าราคานี้ที่ 50 บาท หมูออกโค้ดลดร้านค้ามาเลยลด 50 บาท แล้วหมูทำการขึ้นไลฟ์หมูบอกลูกค้าว่าลูกค้าคะตอนนี้สินค้ารายการ 200 บาท มีโค้ดลดร้านค้า 50 บาท ใช้โค้ดลดร้านค้าคู่กับโค้ด Shopee โค้ด Shopee ใน Shopee Live ก็คือโค้ด 50 กับ 50 50% กับ 30% เนาะลูกค้าก็สามารถเลือกโค้ดได้เลย ในมุมมองของลูกค้าหากลูกค้าซื้อสินค้านี้ผ่านหน้าไลฟ์นะคะ ซื้อสินค้ารายการนี้ 200 บาท ลูกค้าได้โค้ดลดร้านค้า 50 บาท 200 บาทลบ 50 เหลือ 150 บาท แล้วลูกค้าใช้ 50% ลดต่อที่ 2 50% ของ 150 บาทก็คือ 75 บาทเนาะ ราคาที่ลูกค้าจ่ายคือ 75 บาท ยังไม่รวมค่าส่งอย่างที่หมูบอกนะ ขอยกเป็นตัวเลขกลมๆ อันนี้คือมุมมองของผู้ซื้อ ผู้ซื้อจ่ายในราคา 75 บาท ส่วนในมุมมองของร้านค้า ราคาสินค้า 200 อย่างที่หมูบอก ถ้าร้านออกโค้ดร้านค้าด้วยตัวเอง ร้านค้าจะถูกหัก หมูออกโค้ดร้านค้ามาลดไป 50 บาท เท่ากับ 200 ลบ 50 หมูเนี่ยที่เป็นร้านค้าจะถูกหัก 50 บาท ตามมูลค่าส่วนลดที่ร้านค้าได้ออกมา 200 ลบ 50 เท่ากับว่าตรงนี้สินค้าราคาจริงที่หมูได้ตอนนี้คือ 150 บาท ยังไม่รวม Shopee หักค่าธรรมเนียมต่างๆ เป็นตัวเลขกลมๆ ได้ตอนนี้ที่ 150 ถ้าหมูออกโค้ดลดร้านค้ามา100หมูก็จะถูกหักอีก100ราคา 200 บาท ออกโค้ดร้านค้าลดมา100ลบไป100หมูก็ได้ราคาสินค้านี้ราคาจริงที่100 บาทนะคะ จะประมาณนี้อย่างที่หมูบอกนะว่า ถ้าเราออกโค้ดลดร้านค้า ร้านค้าเนี่ยจะเป็นคนรับผิดชอบ หรือว่าเป็นคนจ่าย เป็นคนออก เป็นคนออกค่าส่วนลดเอง ถ้าออกโดยร้านค้า ออกโค้ดส่วนลดมา 10 บาทก็ถูกหัก 10 บาท ออกโค้ดลดมา 500 บาทก็ถูกหัก 500 นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นโค้ดของ Shopee เหมือน Shopee เนี่ย เรียกว่าออกโค้ดส่วนลดให้กับร้านค้า ร้านค้าจะไม่ถูกหักในส่วนของ Shopee นะ จะประมาณนี้นะคะ ระหว่างมุมมองผู้ซื้อกับผู้ขายว่าเราถูกหักอะไรยังไงนะคะ โค้ด Shopee Live Shopee Video โค้ดคืน coin ต่างๆที่ออกโดย Shopee ร้านจะไม่ถูกหักเพื่อนๆก็ที่เป็นร้านค้าไม่ต้องกังวลนะ จะประมาณนี้เลยเพราะว่ามีคนแบบกังวลแล้วก็ถามหมูมาเยอะมากๆว่าเวลาเราขึ้นไลฟ์เนี่ยเวลาลูกค้าใช้โค้ดลด 50% 30% ใน Shopee Live เราที่เป็นผู้ไลฟ์เนี่ยถูกหักหรือเปล่า ไม่ถูกหักนะคะ คือ Shopee เป็นคนออกให้นะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้เช่นเคยนะคะ ยังไงถ้าเกิดใครเป็นร้านค้าจะออกโค้ดส่วนลดก็อย่าลืมคำนวณ กำไรขาดทุนเหมือนเดิมนะ ประมาณนี้ค่ะ มีอะไรมาอัปเดตจะมาอัปเดตให้อีกนะคะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย